ท่านผู้ชมครับ ขอหยิบหนึ่งลายมือนะฮะ ซึ่งจะเป็นลายมือแบบอาจจะเป็นนึกว่าเป็นการย้อมใจตัวเองก็ได้นะฮะ มาดูลายมือของเศรษฐีดีกว่า <laughs> เศรษฐีตัวจริงว่าเขามีมือลักษณะไหนและท่านนะฮะซึ่งกำลังแบบอาจจะใจห่อเหี่ยวนะฟังมาเกินๆซะโหนะครับ เฮ้ยพอมือดูมือเราเฮ้ยเรามีแววเศรษฐีเว้ยนะฮะจะได้ย้อมใจ
ลายมือเนี่ยทุกคนเกิดมาต้นทุนไม่เท่ากัน นะคะบางคนก็แบบลายมือแบบวิ่งบนถนนซุปเปอร์ไฮเวย์ นะคะบางคนก็เหมือนมาทางเกวียน
ครับครับ
ฉะนั้นคนที่มาทางเกวียนสามารถจะรวยได้แต่รวยแบบต้องเหนื่อยต้องสู้เยอะ เข้าใจแบบนั้นฮะ
เอามาดูมือแบบวิ่งบนซุปเปอร์ไฮเวย์
นะคะคนนี้นะคะวิ่งแบบซุปเปอร์ไฮเวย์
นะฮะ ฮะ
นะคะมาดูจากตรงไหนเห็นไหมฮะ
ครับ
สัมผัสได้เลยนะคะ
มือเศรษฐี
คนที่ทำการค้าและเป็นคนที่รวย
ครับ
จุดแรกเลยฝ่ามือแข็ง
โอ้
เมื่อบีบลงไปนะคะไม่ว่าเป็นคนที่สู้
บีบมือตัวเองปาบปาบปาบ มือแข็ง
ชีวิตใจถึง
มีสปริง
ไม่ใช่ใจถึงนี่ไปต่อยเขานะไม่ใช่นะคะ
ครับ
ก็หมายถึงว่าเป็นคนสู้ชีวิตไม่ถอยหนึ่งหมายเลขสองเส้นสมองออกอังคารสูงช่วงปลาย
ครับ
เขาไม่ได้เขียนนะคะอังคารสูงเนี่ย ไม่ได้ออกในปะทะเนี่ยออกมาแล้วคิดช้าช่วงปลาย นะคะ หมายเลขสี่ขอโทษหมายเลขสามเส้นวาสนามาจากเนินจันทร์ทั้งสองมือ
ครับ
เส้นวาสนามาจากเนินจันทร์ในมือขวาก็เหมือนถึงคนนอกบ้านลูกค้าให้การสนับสนุน นะคะให้การสนับสนุน
คนที่คนนอกบ้าน
คนนอกบ้านนะคะ แล้วก็มือซ้ายเห็นไหมคนในครอบครัว
ซ้ายก็มีอีกโอ้โห มันต้องฟังครอบครัวว่า
เห็นไหมฮะคนในครอบครัวลูกเต้า สามีภรรยาอะไรพวกนี้
ครับ
หมายเลขสี่กากบาทหรือดาวเนปจูนดาวนี้ คือชีวิต เองต้องไปเกินความคาดหมาย
เนี่ยหลายคนอยากแหมชอบเหลือเกินไอ้เนปจูนเนี่ย
แล้วก็ ถ้าเผื่อ ดาวเนปจูนจะไม่ทำงานถ้าคนคนนั้นขี้เกียจ
โอ้โห
ทุกอย่างต้องมีที่มาที่ไปไปนั่งรอดาวจะทำงานไม่มีค่ะนะคะ
ดาวจะทำงานก็เมื่อคุณขยับด้วยนะฮะ
เมื่อคุณขยับนะคะ
ขณะจะไปซื้อไอ้บอกว่า จะอะไรนะมือถูกลอตเตอรี่แล้วนะแต่ถ้าไม่เดินไปซื้อไม่ขยับไปซื้อก็ไม่ถูกนะ
มันก็ ถ้าหลับตาซื้อ นะแต่นี้จุดไหนที่เขาจะตั้งตัวได้จุดฐานะเปลี่ยน
ต้องขยับ อ๋อนี่ฮะ นี่นะพี่พัชนีจะวิเคราะห์ลายมือสำหรับท่าน
จุดฐานะเปลี่ยนเส้นฐานะจะเกิดระหว่าง เห็นไหมเนิน
อ๋อ
อันนี้นิ้วนางคือเนินอาทิตย์กับเส้นฐานะมันจะมากึ่งๆนี่ค่ะจุดนี้
ครับ ครับอ๋อ
ฐานะเปลี่ยน เห็นไหมฮะเขาจะบอกไว้เสร็จแต่เมื่ออายุเท่าไหร่ต้องเข้าไปการอ่าน
อ๋อ ครับ
แล้วเขาบอกว่าแล้วถ้าลูกค้าถามว่า จุด ตั้งตัวของผมหรือฐานะเปลี่ยนเมื่อไหร่บอกตรงนี้อายุเท่าไหร่บอกเข้าไป
อืม
และผมจะรวยจากอะไร เครื่องหมาย victory มาเกิดในมือซ้ายเยอะกว่ามือขวา
อืม
จากการเป็น trading condition ซื้อมาขายไป
อืมอืม
เห็นไหมฮะมาดูที่มือซ้ายเห็นไหม
ครับ
เส้นเสามีหลายเส้นเกิด victory ซื้อมาขายไป
อ๋อ
เริ่มตั้งแต่จุดอายุเท่าไหร่จุดนี้หมายเลข3นี่ย้ายบ้านด้วย
ครับ
เห็นไหม แล้วดีไปเลยรีไปประมาณ10
อืม
ปี
ครับ
ระบบไม่ติดจะว่ากี่ปีกี่เดือนแล้วเสร็จแล้วมันก็จะหยุดตรงนี้
อืม ครับ
เวลาหยุดต้องรู้นะถ้าไม่รู้เดินต่อซวยตกเหว
อืม
เข้าใจไหมฮะต้องรู้เป็นช่วงๆนี่พอมาถึงตรงนี้ก่อนต้องระงับตรงนี้ก่อน
ครับ อืม ครับ
ต้องระวังตรงนี้พอระวังตรงนี้ผ่านได้ไปอีก5 ปีมาเจอตรงนี้อีกระบบเมตริกจะบอกว่าเมื่อไหร่เมื่อไหร่เมื่อไหร่
อืม
นะคะไม่ได้ดูทีแล้วไปทั้งชาติเข้าใจไหมฮะ
อืม ครับ
นะฮะแต่ถ้าคนนี้ทำโรงงานได้ไหมถ้าเป็นโรงงานใหญ่ๆลงทุนเป็นร้อยล้านเอาหนี้นำหน้าพัง นะต้องเป็นถ้าเป็นโรงงานก็โรงงานอย่างเช่น
อืม
ขายของเก่าเบ็ด บดพลาสติก
ครับ
ให้มันเพิ่มมูลค่าอะไรประมาณนั้น
ครับ
นะ ก็คือสมมุติจะทำเครื่องสำอางก็สั่งเขาทำอะไรพวกนี้นะคือเราก็จะวางแผนให้คุณต้องไปในแนวนี้นะ
ครับ อืม
เศรษฐีเนี่ย
ครับ
เขาต้องทำงานหนักเขาต้องสู้ชีวิต
ใช่ อืม
ฉะนั้นบางคน ทำเงินเดือนบอกให้ทำการค้าเสริมหนูไม่มีเวลา
ครับ ครับ
หนูไม่มีเวลาหนูเลิกงานกี่โมง
อืม
หนูเลิกงาน5 โมงหนูก็เหนื่อยมาทั้งวันคำว่านักธุรกิจจะเหนื่อยไม่ได้
อืม
เข้าใจไหมฮะอาจารย์พัชนีเหนื่อยแค่ไหนก็ต้องทำมีเวลาว่างก็ต้องคิดขับรถไปก็นั่งคิด
ครับ อื
อยู่ตลอดเวลาสมองจะว่างไม่ได้
ม อืมอืม
นะคะ นักธุรกิจคุณคิดจะเป็นนักธุรกิจไม่มีวันคำว่าเหนื่อยต้องไม่มี
อืม
นะไม่งั้นคุณก็รวยไม่ได้คุณต้องคิดและต้องคิดต่างจากเขา
ครับ อืมอืม
คนอื่นเขาขายนี่เราต้องขายนู่น
ครับ
นะคือตอนนี้คุณไปขายข้าวแกงเนี้ย
ครับ
นะ ข้าวแกงคุณมีอะไรแปลกคุณเก่ง
ครับ
คุณไปขายยำก็ยำวุ้นเส้นใส่กรอกอะไรธรรมดาไม่ได้
อืม อืม อืม
คุณต้องเล่นภัตตาคารเข้าเลย
อืม ครับอืมครับ
ถูกไหมอาหารภัตตาคารเข้ามาเลยในราคา70
อืม
บาททุกเมนู
อืมครับ
ทำได้ไหม
อันนี้ก็เรียกว่า
นะ
วันนี้พูดในนามของคนมัดหวายย้อน <laughs> แบบคนมัดหวายย้อนพูดแล้วมัน
คือ คนที่จะทำธุรกิจเนี่ยนะคะจะต้องคิดเยอะจะต้องสู้คำว่าไม่มีเวลาไม่ได้แล้วต้องคิดตลอดเวลา
เหนื่อย ครับ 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 อืม
เข้าใจนะคะ
พี่พัชนีเขาจะมีเส้นตรงลายก้นหอยนี่เขาเรียกใช่ไหมเส้นตรงเป็นมัดหวายย้อนคนพวกนี้นะฮะ
มัดหวายย้อน
มีพลังมหาศาลนะเป็นผู้หญิงแกร่งนะฮะผู้หญิงก็เป็นผู้หญิงแกร่งสไตล์นี้นะฮะถ้าท่าน
อืม
เดี๋ยววันหลังเราค่อยก็ถ้าไปดูในคลิปเก่าเราก็เคยพูดถึงแล้วนะฮะ
อืมอืมอืม
เอ้านี่คือมือเศรษฐีที่เราหยิบยกขึ้นมานะฮะ
อืม
หนึ่งในสิ่งที่สำคัญนะฮะท่านผู้ชมครับ
คือต้องวางแผนเห็นไหมเข้าไปดูอีกทีนะคะ
ครับ ครับอ้าวดูอีกทีนิดหนึ่ง
นะคะ คนนี้ฉลาดเห็นไหมคะ
ฮะ
คนเส้นใจแต่เป็นหันสอนมีความคิดริเริ่ม
ครับ ครับนี่ฮะ
นะเนี่ยเห็นไหมฮะ
เนี่ยมือเศรษฐี
มีความคิดริเริ่ม
เส้นใจใจไปทางสอน
แล้วก็เป็นคนที่เห็นไหมทำงานหลายอย่างในเวลาเดียวกัน
ครับเส้นวาสนาขึ้นหลายเส้นนี่นะฮะ
หลายเส้นเห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะแต่บอกให้
นะฮะ ชีวิตนี้มันก็ต้องวางแผนนะฮะ
ต้องวางแผนค่ะต้องวางแผน
วางแผนประกันก็เป็นการวางแผนส่วนหนึ่งนะฮะแต่ที่สำคัญนะฮะแล้วเรา
ค่ะ
เนื่องจากของเรามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับวิชาลายมือแล้วผมก็เห็นคุณค่าของเคล็ดวิชาลายมือนะฮะแล้วก็อยากจะเชิญชวนท่านมาลองกับ
อืมอืมอืม
ดูซิว่าพี่พัชนีเก่งจริงหรือเปล่านะฮะ เรียกว่าการลองการท้าพิสูจน์พี่พัชนีพร้อมให้ท้าเลยนะฮะท้าย้อนอดีตเลย
อ๋อต้องท้าค่ะ ลูกค้าต้องท้า
นะครับ
ต้องท้าเลย
แล้วก็มา
นะ
หลังจากนั้นพี่นีก็จะช่วยกันวางแผนให้กับท่านนะฮะ
คุณต้องมีคุณก่อนจะมาหาพี่เนี่ยนะ
ครับ
บางคนไม่ได้ใช้เครื่องบันทึกเสียงในโทรศัพท์ใช่ไหมคุณหามาถึงพอพี่บอกกดก็กดเลย
ครับ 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 ครับ
นะฮะ
เพราะชีวิตนี้มันไม่แน่นอนนะฮะเอ้าพี่พัชนีจะมาหาพี่พัชนีได้สักวันไหนบ้างครับช่วงนี้
อืม ที่กรุงเทพนะคะศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์
ครับ ครับ
นะคะอ่ะ หมดเวลาแล้วนะคะเวลาหมดแล้วนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ